สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาแบบไม่เห็นหน้าเนาะเพราะว่า อยากให้เห็นของชัดๆตอนนี้หน้ามันมืดมากเพราะว่าถ่ายตอนกลางคืน นี่นะฮะ ของชิ้นแรก แล้วผมจะมีอะไรแกะไหมนี่ ใส่ตะปูแล้วกัน ตะปูเกี่ยว นี่ฮะชิ้นแรกวันนี้ มาเป็นแพ็คเพราะช่วงนี้สั่งออนไลน์ไม่ได้ซื้อมาจากร้านโกดังใกล้บ้านนะอันนี้สั่งมาจากออนไลน์ นี่ มี3แบบไม่ได้3แบบมาจาก3เรื่อง นะฮะ Sylvanian นะฮะนี่เป็นคุณแม่กระต่ายแล้วตัวนี้เป็นกระต่าย baby จริงๆอ่ะผมมีเดี๋ยวผมจะพาไปดู Sylvanian อ่ะผมจะมีอยู่แล้ว นี่ อันนี้เป็นบ้านของเขา อันนี้คุณพ่อหมากับลูกหมาแต่น่าจะคนละสี นี่ฮะแม่กระต่ายกับลูกกระต่ายน้อยแล้วก็ไว้ด้วยกันเลย อันนี้น่าจะเป็นแม่กระต่ายมากกว่านะ อันนี้น่าจะเป็นพี่สาวกระต่าย นี่ตัวนี้ผมเข้าใจว่าเขาเป็นแม่มาตลอดเลย ฝุ่นเยอะหน่อย ชุดนี้ก็จะเป็นบ้าน Sylvanian นะอันนี้ซื้อมานานแล้วอันนี้เป็นเรือ Sylvanian ขอพิงหน่อยนี่ ครอบครัวสุขสันต์ฮะ แล้วก็ดูที่เหลือฮะ ชุดนี้มาจาก3เรื่องแล้ว นี่ ตัวนี้เป็นสวมนิ้วโปเกมอนฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะพอดีว่าบ้านอยู่ติดใกล้ถนนเนาะ ตัวนี้จากดาเมเชียน นี่ฮะ101อันนี้สวมนิ้ว ก็ประมาณนี้ครับชุดแรก แล้วก็มีนี่ฮะ ขวด M100 บางคนอาจดูธรรมดานะแต่ว่าอันนี้เป็น limited edition มีคุณหนุ่มมีคุณแจ๊สแล้วก็มีใครอีก 3-4 คนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพิ่งคิดมาตามก็เลยได้คุณหนุ่มมาจากแถวบ้าน1ขวดแล้วก็ตัวนี้เป็นวันพีซเหมือนที่เคยสะสมนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กกว่าตัวนี้ไซส์350 350 cc เราก็ได้มาตัวนี้เป็นสีพิเศษนะ แล้วก็นี่ฮะ ตุ๊กตาสแลมดัง โชโฮคุ นะ ตัวนี้จะน้องจะไม่เรียบร้อยหน่อยนึงเพราะว่าเราเอามาซ่อมเองนะ ก็จะไม่ค่อยเรียบร้อย ปรับให้ตัวนี้ออกก่อน นี่ฮะตุ๊กตาอีกหนึ่งตัวเป็นตุ๊กตาปิกาจูนะฮะเป็นงาน ผมไม่มั่นใจงานเพราะว่าป้ายเขาจางแล้วแต่เป็นปิกาจูงานเก่าเก่ามากตัวนี้ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ตุ๊กตามัสคอตฟุตบอลโลกปี 2010 ครับที่เซาท์แอฟริกาตัวนี้เป็นเสือชีต้านะฮะแล้วก็มีแต่งผมให้น้องหน่อยนึง ตัวนี้ ปิกาจูเหมือนกัน ตุ๊กตาปิกาจูท่านอน ตอนนี้ตอนแรกผมกะจะจริงๆอ่ะผมเปิดร้านขายตุ๊กตาด้วยนะแต่ว่าผมกะจะขายแหละแต่ตอนนี้น้องเลอะมากผมก็เลยเอาไปซักเพราะผมคิดว่าน้องคงซักไม่ออกแต่ที่ไหนได้น้องซักออกแต่เราเอาออกมาจากร้านแล้วเราก็เลยเก็บสะสมเองเลย <laughs> ง่ายดีฮะ แล้วก็ตัวนี้ secret แล้ว โปเกมอนในตำนานอาร์เซอุสตัวนี้ได้มาจากโกดังนะฮะแต่ว่าน้องไม่มีหัวฮะถ้าใครมีก็คอมเมนต์มาได้นะมาปล่อยผมต่อได้เพราะว่าน้องครบทุกอย่างนะฮะยกเว้นหัวอย่างเดียว ตัวใหญ่มากแล้วก็งานสวยมากด้วยฮะถ้าได้หัวน้องมาปุ๊บผมว่าน่าจะดีมากๆ แล้วก็นี่ฮะ งานแคมปัสตัวนี้เป็นยางลบของมาสค์ไรเดอร์ฮะ บางคนถามเอ๊ะทำไมรวมกันไม่ทำคลิปแยกไปอ๋อผมไม่มีเวลาครับ ก็เลยมาทำเป็นคลิปรวมๆให้เป็นสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วแต่ฮะอันนี้ก็เป็นยางลบแคมปัสเหมือนกัน นี่ แล้วก็ชุดนี้ ได้ม้ามาครับ จากดิสนีย์โต๊ะผมแคบมากเลยต้องขออภัยนะมันอาจจะเก็บภาพได้ไม่หมดแต่ผมจะเอามาผ่านกล้องให้ดูว่าได้ตัวไหนบ้างตัวนี้เป็นม้าโพนี่ฮะ จริงๆแล้วผมอะ ไม่รู้เป็นไรผมชอบสะสมม้ามากเลยนะ นี่คือม้า ให้ดูม้ากัน นี่คือม้าทั้งหมดที่สะสมนะ อาจจะขนหยิกหย่อยบังกันไปบังกันมาหน่อยนะ แต่ก็ โดยรวมแล้วก็เป็นม้า มาเปิดกันต่อ วันนี้พาทัวร์บ่อยหน่อยเพราะว่าก็พาทัวร์แล้วก็เก็บเข้าตู้พอดี มาอีกแล้วครับ ผมล้วงมาทีเดียว นี่ โปเกมอน2นิ้วฮะ ผมชอบสะสมมากเลยนะนี่เอนเต้ ตัวนี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร นี่แต่ตัวนี้ร่าง2มันจะเป็นเหมือนมังกรน้ำ สวยมาก โปเกมอนงูของแก๊งล็อกเก็ต น่าจะ gen 3นะตัวนี้ แล้วก็นี่ เอปามแล้วก็บาชาโมบาอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เนี่ยเป็น starter gen 3เหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิด นี่ฮะ มา Ambulance ตัวนี้จาก Hot Wheels ผมเป็นคนเก็บงานสเปะสปะฮะแต่หลักๆก็จะเป็นพวกงานโปเกมอนนี่แหละ แต่ชอบหลายๆอย่างที่เป็นของเล่นนี่ก็ Hot Wheels เหมือนกันฮะ ส่วนตัวนี้เป็นโทมิก้าฮะ เป็นเหมือนรถช่วย กู้ภัยของตำรวจนะตัวนี้เป็นงานโทมิก้านะ นี่เหมือนแมงมุมเลย ก็งาน2นิ้วยังไม่หมดผมนึกว่าหมดแล้วนี่ฮะ อาจจะวางได้ไม่เห็นทั้งหมดนะต้องขออภัยด้วย production ผมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ นั่นคือความสุขของผมล้วนๆเลยผมอยากถ่ายเก็บไว้ดูตอนแบบ ผมแบบแก่ตัวแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะยังอยู่กับผมตลอดไป นี่ตัวนี้เป็นงาน SD One Piece นะฮะ ดอนครีกกับราชาวาโปราชาไหมตัวนี้เคยเป็นราชาไหมผมจำไม่ได้ เป็นงาน One Piece ที่ผมเก็บเป็นงานอันนี้อันนะเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้เป็นแกงกะรูจิงโจ้ธรรมดาไม่มีอะไร เนี่ยงานวันพีชพวกนี้เป็นวันพีช SD นะที่ผมเก็บไว้ นี่ อันนี้เป็นงานอื่นปะปนกันไปแต่วันพีช SD ผมเก็บไว้เยอะมากผมชอบ นะฮะชอบคำเดียวเลย นี่ ดาจิกับวาโปก็ลงไป นี่เป็นอีกงานนึงที่สะสมเยอะมากๆครับ ซูคาน1:40โปเกมอนเป็นกาชาปองนะแต่สวย นี่ กล่องได้ใบกล่องขออนุญาตไม่พิงให้ดูชื่อเนาะ มีไหม ไม่10 กว่านาทีแล้วผมว่าผมจะไม่ตัดช่วงปลายช่วงต้นนิดเดียว ชุดนี้ เนี่ย จะได้มาแบบนี้เลย ครบหรือเปล่าไม่รู้มาแกะดู ครั้งแรกเลยเหมือนกัน ถึงจะให้ไม่ครบผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมสั่งมาแล้วผมก็เพิ่งมาแกะ แต่ต้องไปเช็คดูในแชทว่าสั่งตัวอะไรไปบ้างนะฮะ เดี๋ยว ตัวแรกฮะ นี่ ชื่ออะไรไม่รู้ แต่เก็บมาแล้ว นี่ตัวนี้เป็นน่าจะงานเหมือนงานฝา ไดโนเสาร์ เป็นประมาณนี้ ก็มี ซูเปอร์เซนไตฮะ สีน้ำเงิน สีปิกาจูไป อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนเข้ามานะฮะ มาได้อีกตัวนึง คอมหัวมาไปเลยครับ นี่ อีก2ตัว เป็นไรเดอร์จากยุคไหนอย่าถามไม่รู้เลยตอบตรงๆนะอันนี้เป็นสวมนิ้วนี่น้องสวยมาก ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้อาจจะมาแบบค่ำเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างอะไรก็แล้วแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ